สวัสดีครับผมมาอยู่วันนี้ไปชงบุ๋ม
ไปนอกเหรอ
XR อีกแล้วนะครับทุกคน ไปแป๊บเดียว กำลังจะว่า รถผมหัวเทียนบอดไปนะ <laughs> วันนี้ไปลองรถกันดีกว่า จริงๆว่าจะเอาติดเครื่องไปทริปนะโดนใกล้จะถึงทริปแล้วใกล้ถึงวันที่7แล้วแหละ แต่ไม่ได้ไปแล้วแหละ คงจะเอาเว็บไซต์ไปดีกว่า อันนี้ผมก็ได้เตรียมไขควงไปนะทุกคน พวกไขควงร่วงว่ะ อาจจะเป็นมืดๆหน่อยคลิปอาจจะมืดๆหน่อยทุกคน หัวเทียน มันบอดด้วยเพราะว่าน้ำมันมันหนานะหนาหัว แต่ไม่รู้ว่ามันหนาเพราะอะไรเหมือนกันทุกคนเอ้ยผมเหลาเข็มนี่ว่า มันหนาเพราะว่าผมเหลาเข็มนะแล้วก็ ผมน่ะจะให้มันเป็นหนาท้ายไงทุกคนแต่ว่ามัน ไม่หนาท้ายให้นะ ก็ประมาณนี้แหละมันไปหนาหัวแล้วหัวเทียนมันก็บอดตามไม่ติดนะทุกคนก็เลยตั้งเดินเบาใหม่ จริงๆผมปรับเข็มขึ้นมาสุดเลยแต่มันน้ำมันหนานะ ก็เลยปรับเข็มมากลาง กลางนะทุกคน เดินสายกลางดีกว่า <laughs> ที่ว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวตัดไปทางที่ว่าตรงนู้นเลยเนาะ ถนนใหญ่เลย วัดความเร็วกันดูดีกว่าเอ๊ะวิ่งก็วะ นี่ก็เป็นเขตชุมชนนะไม่อยากจะเปิดแรง โอเคปะ let's go โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ถึงถนนใหญ่เรียบร้อยแล้ว เชี่ย เปิดดูน้ำมันไม่ได้อันนี้เราก็ได้แปะสติ๊กเกอร์ใหม่แล้วทุกคนนะ สติ๊กเกอร์อะไรไม่รู้สั่งโช้คมาโดนโช้ค ไอเกมโดน ไอบุญเหลือโดนบิดแล้วนะเนี่ย <laughs> เฮียเอ้ย แค่อะไรหรอกทุกคนเพราะว่า น้องมันสั่งโช้คมาผิดนะมันสั่งเป็นของเดิมนะมันก็เลย ถ้าเป็นของแต่งมันจะยุบอย่างเงี้ย มันจะยุบแบบนิ่มๆอย่างเงี้ยนะ แต่พอสั่งโช้คเดิมไปมันเหมือนแบบสปริงอะอย่างเดียวเลยทุกคนมันไม่หนืดเลยนะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่รถมันเร่งไปหน่อย ขอปรับหน่อยทุกคน ประมาณนี้เนาะ ดีนะเอาไขควงมาด้วย ขายหมูเสพหวานทุกคนดูไปไอ้เหี้ยเห็นน้ำมันหมด กลัวเหงากระเทียมด้วยนะทุกคนอยู่แถวบุรีรัมย์ด้วยโดนตำรวจจับอีกก็ชิบหาย <laughs> โดนหลายคนแล้วนะเนี่ย ถ้าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะ รายงานตัวด้วยถ้าใครโดนอ่ะ เราไปลองเทสดูก่อนดิ ไปแล้วทุกคน ลองดูว่า รู้สึกว่าอากาศเย็นมันวิ่งดีขึ้นนะทุกคน อันนี้ความรู้สึกผมนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเช้ามันจะวิ่งดีหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าถึงหน้าทริปมันจะวิ่งทันเขาหรือเปล่านะ แต่ก็พอขี่ไปได้อะ <laughs> พอขี่ไปเที่ยวได้นะทุกคนเวฟ Z เราโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็มาลอง test คาบูดูคาบูเรเตอร์ จะพังแล้วเนี่ย <laughs> ผมทำไอ้อะไหล่นั่นหลุดด้วยนะทุกคนผมเลยเอาอะไรไม่รู้ไปใส่แทนนะไอ้เหล็กล็อกอะล็อกไอ้ตัวลูกชักอะตัวบนเข็มอะเหลาเข็มแล้วคราวนี้ ผมรีบแกะด้วยไงแล้วไอ้ตัวล็อกเข็มมันหลุดนะทุกคน โอ้โคตรสวยอะทุกคนนะ ผมก็เลย นั่นแทนนะทุกคนก็เลยทำไอ้นั่นอะล็อกคาบูแทนล็อกไอ้ตัวเข็มคาบูอะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไง ก็มันก็ขี่ได้ปกติดีแล้วก็ขี่ได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยซื้อ ไอ้ลูกเร่งคาบูใหม่แล้วกันนะทุกคนเพราะว่าผมไปเหลาแล้วนะ มันติดหนาเลยอะทุกคน หัวเทียนมันออกไปบอดเลยนะทุกคนนะก็ โอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยทุกคนก็จะถึง 4,000 sub แล้วช่วยกัน subscribe มาทุกคน ก็ ถ้าใครเป็นผู้ติดตามใหม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะทุกคน ว่าจะให้ผมทำอะไร จักรยานติดเครื่องหรือว่าเว็บแซบนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ช่วยกัน subscribe หน่อยทุกคนเป็นกำลังใจหน่อย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ แบบ ผมก็ท้ออ่ะไม่มีกำลังใจทำอ่ะช่วยกันกดไลค์มาเยอะๆทุกคน ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าทุกคน ไปละ